สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำตัวละครเคลื่อนที่นะคะ ขั้นตอนแรกไปเลือกตัวละคร ก็จะเป็นเอาตัวละครที่แบบมันเดินนะคะ จากนั้นไปที่ costume นะคะ นี่ก็จะมีเป็นสีนะคะ จากนั้นก็ นี่นะ ก็เลือกมาก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นไปที่ อีเวนต์ นะคะ แล้วก็เลือกธงสีเขียว แล้วก็กดไปที่ costume ไม่ใช่นะคะ อืม ไปที่คำว่า control แล้วก็กด forever นะคะ ไปที่ sound ไม่ใช่ค่ะ ต้องไปที่ลูก แล้วก็กดคำว่า next costume นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่ costume นะคะ แล้วก็เลือกซีคอน ให้กดเล่นดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเคลื่อนที่นะคะ จากนั้นให้เลือก background ค่ะ ให้เราเอา background ตามใจชอบเลยนะคะ